ร้าน steakhouse สุดโรแมนติกท่ามกลางวิวเมืองกรุงแบบโซจึ้งบรรยากาศเรียบหรูฟังเพลงแจ๊สเพราะๆในราคาสบายกระเป๋ามีอยู่จริง และที่นี่คือ BANGRAK GRILL ชั้น 30 โรงแรมแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์สุรวงศ์ค่ะ ตัวร้านตกแต่งมาอย่างเรียบหรูคลาสสิกในโทนเขียวทอง มีกระจกบานใหญ่รอบร้านที่สามารถมองเห็นวิวกรุงเทพและแม่น้ำเจ้าพระยา ได้ feel โรแมนติกสุดๆ เหมาะกับการมาเดทกับคนรู้ใจมากเลยค่ะ มาดูในส่วนของอาหารกันบ้างนะคะ วันนี้เราสั่ง main course เป็นสเต็กเนื้อไทยวากิว ที่นี่เขาใช้ส่วน tenderloin ที่เนื้อนุ่มชุ่มฉ่ำแบบกัดครั้งเดียวอร่อยน้ำตาแทบไหล ยิ่งทานคู่ซอสสเต็กของที่นี่แล้วอร่อยลงตัวมากเลย ส่วนสปาเกตตี้คาโบนาร่าจานนี้อร่อยเข้มหอมชีส คือเขาใส่ชีสมาให้แบบไม่ห่วงเลยอะทุกคน เส้นสปาเกตตี้มีความหนึบพอดี จานนี้ให้3ผ่านเลยค่ะ ทานเนื้อทานแป้งแล้วเราจะขาดผักไม่ได้นะคะ จานนี้คือซีซ่าสลัดที่ช่วยเพิ่มความสดชื่นของมื้อนี้ได้อย่างสมบูรณ์แบบเลย ปิดท้ายด้วยบางรัก fry มันม่วงทอดสูตรเฉพาะของที่นี่ มาร้านนี้ที่ไรเราต้องสั่งเมนูนี้ทุกทีเลยค่ะ ทานเพลินจนอยากเบิ้ลเลยสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านสวยๆ บรรยากาศดีๆ ไว้ดินเนอร์กับเพื่อนๆ หรือคนรู้ใจ แนะนำที่ BANGRAK GRILL เลยค่ะ และทุกวันศุกร์เสาร์เขาจะมีดนตรีแจ๊สเพราะๆให้ฟังกันเพลินๆอีกด้วย บอกเลยว่าดีต่อใจแน่นอน